ร้านขายอุปกรณ์นักเรียน ชุดนักเรียนน้อมจิต คาสัน แถมจากรองเท้า SCS รองเท้าของคาสัน หมุนปุ่ม test อันนี้ เฮ้ย เสียง มีเสียงข้างบนว่ะทุกคน ประตูนี้แน่เลยว่ะ ใช่ป่ะ รองเท้าโกซิตี้ เฮ้ย PSP ขอดิวได้ปะวะ เฮ้ย ประตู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  เฮ้ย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  มันปิดแล้วมันกระเด้งมากลับที่เก่าอะ ปิดสนิทเลยเว้ยเฮ้ย ค่อยๆแง้ม ปิดสนิทแล้วค่อยๆแง้ม ทุกคนขออนุญาต เอ้า พอผมเดินเข้าไปปิดอีกแล้ว ลมไม่มีหาเหวอะไรเลยครับทุกคน ไม่มีลมกระดิกเลย เฮ้ย เปิด ทุกคนครับ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ